ฮัลโหลครับ
โอ้โหค่ะ
เอาละผู้หญิงเว้ยวันนี้มีผู้หญิงเว้ย
กำลังบันทึกสายนี้อยู่
ฮะ
ฮะ
ค่ะ
เฮ้ยใครวะ
พูดอะไรอะ
เมื่อกี้มีเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะไม่มีเสียงอะไรนะพี่
อ้าว
เสียงประหลาดไหมแก
เมื่อกี้บอกมีใครมีเสียงนี้อยู่อะไรอ่ะ
เออ
กูรู้เลย เฮ้ยมึงได้ยินกูวะ
เออ
ได้ยิน
พี่เตได้ยินปะอ่ะกูกูไม่ได้รู้ไม่ได้หลอนแล้วนะแต่เมื่อกี้มีเสียง
ได้ยินได้ยิน มีเสียงแทรกมา
แต่ไม่มีเสียงอะไรใช่ไหม
มีเสียงนี้อยู่อย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็แต่เสียงตอนนี้ผมเรียนสายอยู่ใครครับ
โค้กกูขนลุกเลยนะ
เฟิร์นค่ะซอเฟิร์น
เออ ฮะ
ซอเฟิร์นค่ะ
ซอเฟิร์นเป็นงาคุยกับทรงซอด้วยวันนี้
ซอเข้ามา
ซอเฟิร์นสวัสดีครับซอเฟิร์นซอเฟิร์นบ้านอยู่แถวไหนครับ
เนี่ยพี่เฮีย บ้านหนูอยู่เพชรเกษมค่ะเรียบคลองค่ะ
อยู่เพชรเกษมนะ
เสียงเท่าไหร่
อืม
เพชรเกษมหกเก้าอะค่ะ
หกเก้า
อ้าว รู้จักเสี่ยโป้เปล่า
อะไรนะคะ
รู้จักเสี่ยโป้ป่ะฮะ
รู้ค่ะ
เอาผมถามไปอย่างนั้นแล้วไม่เป็นไรไม่มีไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ยหกเก้านี่เลยเดอะมอลล์ไป
มันโอ้โห
หนูก็เป็นเด็กเดอะมอลล์มาก่อนค่ะ
เออเป็นไงล่ะมึงน่ะไล่นะไล่เดี๋ยวซอเฟิร์นเล่นมึงจนนะ
อ่าเนี่ย
เออเดี๋ยว
จะไล่ไหมล่ะจะไล่อะซอเฟิร์นไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไปหกเก้าไปได้นะใกล้ๆ
เออเดี๋ยวถามซอเฟิร์นก่อนซอเฟิร์นติดตามรายการเรามานานยังฮะ
หก หกเก้านี่อะไรกับกับหัวผาง
ตั้งแต่ อี พี พี่อำนวยอะค่ะ
อ๋อก็แสดงว่าเพิ่งเพิ่งล่าสัตว์เลย
ล่าสุด
อ๋อล่าสุด
พี่เฟิร์นค่ะพี่
ครับผมอ่าวันนี้ซอฟเฟิร์นต้องบอกว่ามา มาร่วมเอ่อพูดคุยกับเราในช่วงหลังหน้าไมค์หลังกำแพงวันนี้มีประสบการณ์หรือเรื่องเล่าหรือมีอะไรที่มาระบายกันพูดคุยกันแชร์ประสบการณ์กันครับ
ก็มีอยู่ค่ะพี่เรื่องตั้งแต่อายุประมาณสักสิบห้าได้อะค่ะ ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ยอมรับว่าเหี้ยมาค่ะพี่
อืม
แต่คือตอนนี้ก็รู้สึกปรับตัวได้ชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ
อ๋อ
ใช่
แล้วช่วงที่พีคๆเลยที่บอกว่าเหี้ยมากเลยเนี่ยคือเป็นยังไงฮะเล่าเล่าลองลองเล่ามานิดนึงสักนิดได้ไหมฮะ
ก็คือตั้งแต่อายุสิบห้ามาเนาะก็ติดเพื่อนโรงเรียนไม่ไปอะไรแบบเนี้ยค่ะพี่
อืม
ติดยาดมกาวอะไรทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่สิบห้ามา
ดมกาวด้วยเหรอฮะ
โค้กสายเดียวกูเลย
ใช่ใช่
อืม
ที่สะพานพุทธอะค่ะใต้โป๊เรือ
อ๋อ
โอ้ ไม่เจอพี่หนูนะ
ไม่ไม่เจอเหรอ
อืมผลดมคนละกระป๋อง
อะไรนะ
ไม่เจอพี่หนูเหรอ
ไม่เจอเหรอสามเคอ่ะ
พี่หนูอยู่
อ๋อฝาของเขียวค่ะ
ฝาเขียวป๋องทองเอ้ยฝากระป๋องกระป๋องเขียวฝาทอง
ฝาทองปองเขียว
ของมือปลาตะเพียน
อืม
ปลาเทียนปลาตะเพียนนี่สมัยหนึ่งเลยนะพี่ปลาตะเพียน อะไรนะปลาตะเพียนนี่ของจริงอะนะปลาตะเพียนอะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้นี่ก็ดมกาว
อ่ะครับแล้วแล้ว วันนี้มีเรื่องอะไรมาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังเลย
ก็ ก็คือยอมรับว่าตัวเองเพื่อนตั้งแต่อายุสิบห้าค่ะ
ครับ
จนพอเนี่ยจนมีแฟนปัจจุบันเนี่ยค่ะก็คือเลยเลิกทุกอย่างตัดทุกอย่างอะค่ะแต่ช่วงที่ผ่านมาช่วงอายุสิบห้าก็คือแบบ
อืม
ทำให้พ่อแม่เสียใจเยอะแบบติดยาจนแบบหลอนทำร้ายพ่อแม่แบบเนี้ยค่ะ
หุยทำร้ายพ่อแม่เลยเหรอซอ
ใช่
เฮ้ย
เฟิร์น
ใช่ค่ะ
ซอฟเฟิร์นลองเล่าลองเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมอ่ะมันมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ตอนนั้นช่วงที่ อ๋อ ก็คือช่วงนั้นจะอยู่แถวเพชรเกษมนะคะแต่ทีเนี้ยเพื่อนก็เยอะเนาะอยู่แถวบางบอนบ้างหมู่บ้านเศรษฐกิจบ้างแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ก็มีก็อยู่เพชรเกษมแล้วหนูก็ติดเพื่อนอยู่แถวหมู่บ้านเศรษฐกิจอยู่แถววงเวียนสองอะค่ะอู่ทอง
ครับครับ
ก็บ้านช่องก็คือไม่ค่อยกลับอะค่ะพี่วันอาทิตย์หนึ่งจะกลับแค่วันหนึ่งอย่างเงี้ยเหมือนน็อกอะค่ะพี่กลับไปนอนบ้างแล้วพอเราแบบรู้สึกได้แล้วก็ออกมาเหมือนเดิมเงี้ยบ้านช่องไม่เคยเข้านะคะนอนบ้านเพื่อนร้านเกมอย่างเงี้ยทุกวันนะคะ
อืม ครับ
ใช่แล้วก็
แล้ววันที่เราถึงขนาดว่าลงไม้ลงมือทำพ่อแม่นี่วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราครับถึงทำขนาดนั้น
วันนั้นเกิดอะไรขึ้นวันนั้นคือกลับมาจากข้างนอกไปเที่ยวมาแล้วก็ช่วงนั้นก็เล่นยาหนักอะค่ะแล้วทีเนี้ยกลับมาใส่กางเกงขาก๊วยกลับมาเลยคือตอนนั้นพอตอนที่ออกไปใหม่ๆยังไม่ได้มีรอยสักอะไรเลยค่ะแต่คือพอกลับมารอบนี้ก็คือมีทั้งสักขาสักหลังสักมือสักหมดเลยพี่แล้วก็แอบแม่เนาะแอบแม่แล้วก็เข้าบ้านไปนอนแล้วแม่ก็เจอรอยสักก็เขาก็บ่นแหละค่ะแต่เราก็ไม่ได้อะไรเนาะแล้วทีนี้เหมือนแบบคนขี้เกียจอะพี่ใช้แค่บอกว่าแม่ให้แม่หยิบโทรศัพท์ให้หน่อยแต่คือแม่ไม่ยอมหยิบโทรศัพท์ให้เราอะไรทำนองเนี้ยพี่
ครับ โอ้ย ครับ
พอเขาก็โวยวายใช่แล้วหนูก็เลยแบบเหมือนแบบปี๊ดแล้วอะพี่ก็เลยกระชากหัวแม่ออก
อืม
อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่กระชากหัวแม่ลากออกมาตรงท่าข้ามยี่สิบอะค่ะบ้านบ้านแม่อีกหลังนึง
ท่า
เดี๋ยว
ลากมา
ข้าม
ก่อนนะกระชากหัวไม่พอลาก
อยู่ตรง
นี่
แม่มาด้วยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะพี่
ระยะประมาณกี่เมตร
ประมาณเมตรหนึ่งได้ประมาณนั้นนะคะ
โอ้โห
โอ้โหโต๊ะเนี่ยเราประมาณโต๊ะเนี่ย
แค่เขาไม่ได้หยิบกุญแจให้เราเนี่ยนะ
ใช่ใช่ ไม่หยิบโทรศัพท์ค่ะให้แม่หยิบโทรศัพท์
อ๋อเออแค่เขาไม่หยิบโทรศัพท์ให้เราเนี่ยนะ
ใช่ค่ะคือตอนนั้นน่ะคือแบบติดยาหนักมากอะพี่เหมือนช่วงของขาดหรือเปล่าอันนั้นหนูก็น่าจะใช่แหละ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ก็เลยใช้แค่แม่หยิบโทรศัพท์อะ
ของขาด
แล้วเหมือนแม่เขาบ่นอะไรทำนองเนี้ยว่ามึงหยิบเองไม่ได้หรือไงอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
ผมไม่เคยขาด
ครับอ่าแล้วแล้วพอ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 กระชากแม่ไปไปตรงนั้นแล้วแล้วไงต่อฮะ
ใช่ ก็ตบแม่ไปสองที
ฮะตบ
ตกไปสอง
ใช่
แม่ไปด้วยสองที
ที
ใช่แล้วก็เดินเข้าบ้านพอตบเสร็จแล้วก็เหมือนแบบไปสติสงบสติอารมณ์อยู่ในห้องคนเดียวอะค่ะ
แล้วคุณแม่ล่ะครับแล้วคุณแม่ล่ะเราเดินกลับมาแล้วคุณแม่ปล่อยแม่ไว้ตรงนั้นเหรอ
พอ ใช่ก็ปล่อยแม่กลับมาแล้วแม่เขาหนูเดินเข้ามาก่อนมาในห้องแล้วพอได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะค่ะแม่ก็กลับมาที่ห้องที่บ้านนะคะ
แล้วคุณแม่เป็นไงบ้างฮะพอกลับมาที่บ้าน
แม่ก็เสียใจค่ะแม่เขาก็บอกว่าทำไมหนูถึงทำกับเขาแบบนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วเราว่าไงฮะ
ก็เลย พออีกได้ประมาณช่วงเย็นๆนะคะก็เลยขอโทษแม่แล้วก็ขอขมาแม่ค่ะล้างเท้าแม่ให้แม่ยกตีนขึ้นหัวให้
ครับ
แต่รู้ว่าความผิดครั้งเนี้ยมันไม่หายค่ะพี่แต่ก็ทำให้มันเบาลงอะค่ะ
ครับ แล้วคุณแม่ว่าไงฮะ
ถึงหนูทำ แม่ก็ยกโทษให้ค่ะ
โอ้
แม่คนสุดยอดอยู่แล้วแม่
สุดยอดใช่แม่ให้อภัยลูกอยู่แล้ว
แม่ ลูกตลอดอยู่แล้ว
ย
แม่ทำแม่ไม่พอนะหนูต่อยพ่อด้วยนะ
ต่อยพ่อด้วย
คางแตกอะค่ะ
ต่อยพ่อจนคางแตก
ใช่คือจะไปเที่ยวแต่ว่าพ่อไม่ให้ไป พ่อก็เลยบีบคอค่ะแต่ว่าไม่ได้บีบแบบว่าจะฆ่าเราตายขนาดนั้นคือบีบแบบบีบคอแล้วก็ติดกำแพงอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วจังหวะที่แบบเราแบบจะเอามือพ่อออกแล้วเราก็สวนพ่อไปเลยค่ะตรงคาง คางพ่อก็แตก
อืมซึ่งก็บอกว่าสอง สองเรื่องนี้ที่เราพูดมาเนี่ยคือสืบเนื่องมาจากเราใช้ยาเสพติดมาก
ใช่
หนัก
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
<coughs> มันก็เลยทำให้เรา
ต่างเลยใช่ค่ะ
มีการกระทำแบบนั้นลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่
โอ้ ผมถามจริงนะ ซอฟเฟิร์น
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ซอฟเฟิร์นยังใช้อยู่ไหม
ไม่ค่ะ
เลิกได้แล้วเหรอ
เลิกได้แล้วค่ะเลิกงานแล้วค่ะ
เพราะอะไรครับถึงเราเลิกได้เพราะว่าที่ฟังมาเนี่ยคือต้องติดหนักมากนะในการที่ทำพ่อแม่
หนัก ถึงลงไม้ลงมือพ่อแม่เนี่ยไม่ไม่ธรรมดา
ถูกไหม
ไม่น่าจะเลิก
ใช่
อ่า
ได้
อืม
ซอฟเฟิร์นเลิกได้ยังไงครับ
ใช่ค่ะ ก็เลิกได้ยังไงก็คือกลับมาอยู่บ้านกับพ่อแล้วก็มาช่วยพ่อดูน้องอะค่ะแล้วก็ทีนี้ก็ออกมาหางานทำเนาะ
ครับ ครับ
หางานทำอยู่ที่สายสี่ตัดใหม่อะค่ะพี่ปั๊มคาเทคอะ หนูก็มาทำงานที่ปั๊มน้ำมันนั้นแล้วจังหวะที่ว่าหนูอะชอบผู้ชายคนหนึ่งที่ว่าอยู่ในปั๊มอะค่ะเขาเป็นเด็กรถบัสเนี่ยแหละค่ะพี่
ครับ ครับ
แล้วหนูก็ชอบแต่คือเหมือนทำนองว่าเขาไม่ชอบหนูอะเนาะอ่ะหนูก็ไม่ได้อะไรแต่หนูก็คือแบบเหมือนตื้อเขาอะตื้อเขาตลอดเลยค่ะ ตื้อตื้อจนวันหนึ่งเขาก็ทักมาคุยกับเราแต่เราแต่ผู้ชายคนนี้คือเขาก็เล่นยานะคะช่วงที่ว่าเราไอ้นี่เขาชอบเขาอะค่ะเราก็รู้ว่าเขาเล่นยา
อืม เลิกยาก
ครับ
ใช่ รู้ว่าเขาเล่นยาทีนี้หนูก็ก็ปล่อยเขา
ว่ายากว่ะ
หนูก็ไม่ได้อะไร
ยากนะเลิก
เพราะว่าเราชอบเขาไปแล้วอะเนาะจะทำยังไงได้เราก็ปล่อย
เลิกยาก ถ้าเผื่อ
อ่ะหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรทีนี้ก็
เลิกเลิกเลิกแล้วไปได้คนดีคนดีแล้ว
คุยคุยกันมาได้ประมาณสามสี่เดือนก็ตกลงปรงใจที่ว่า เขาให้หนูไปอยู่กับเขาอะค่ะที่ห้องห้องพักพนักงานที่ปั๊มหนูก็ไปขนของไปอะไรเงี้ย ใช่แล้วช่วงนั้นเขาก็ยังเหมือนยังยังเสพอยู่เนาะหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่คือหนูไม่ได้เสพแล้วหนูทำทำงานอย่างเดียว
ครับ
ใช่หนูก็เขาก็เสพหนูก็ไม่ได้อะไรก็เฉย พอสักพักหนึ่งได้ประมาณ ประมาณทักห้าหกเดือนอะค่ะก็กลับมาอยู่ที่บ้านกับพ่อเขาก็มาด้วย
ครับ
เขาก็มาด้วยแล้วเขาก็ยังทำงานรถบัสอยู่คือเขาไปทำงานแล้วเย็นเขาก็กลับมานอนบ้านกับหนูอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอกลับมาแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่ว่างานรถบัสไม่ค่อยมีแต่เขาอะไปทำเพื่อนเขามารับเขาอะค่ะเพื่อนจากเมืองกาญมารับเขาที่สายสี่ตัดใหม่เพื่อที่ไปทำงานก่อสร้าง อ่ะหนูก็ให้เขาไปแล้วเขาไปได้ประมาณสองเดือนหนูก็ตามเขาไปค่ะไปทำอยู่ที่ก่อสร้าง ไปอยู่กันแบบหลายคนนะคะพี่ แบบเยอะมากเลยคือแบบช่วงนั้นเราก็ไม่ค่อยมีเนาะหนูก็ไม่ได้ทำงานเขาทำงานคนเดียวกระทั่งไปขอข้าววัดกินนะพี่
ครับ อืม
ใช่ทำงานก่อสร้างแล้วก็ไปขอข้าววัดกินถือปิ่นโตไปหาหลวงพ่อทุกวันนะคะ
ครับ
นะช่วงนั้นแล้วก็ได้ทำงานได้สักพักหนึ่งเขาก็ย้ายบ้านแต่ว่าอยู่ในเมืองกาญแหละย้ายบ้านแล้วก็ไปอยู่กับเพื่อนแบบ มีแบบติดยาเนาะหนูก็ไปกับเขา
อืม อืมอยู่ในวง
เขาก็เล่นกลับมาเล่นอีกครั้งนึง อ่ะพอเขาเล่นแล้วหนูเหมือนหมั่นไส้อะค่ะพี่ในเมื่อหนูเลิกแล้วแบบเขามาเล่นให้หนูเห็นอะ หนูก็เล่นหันหน้าชนดูดกันเลยพี่แล้วหนูเป็นคนหักเองด้วย
อืม ครับ
เขาได้เขาได้ครึ่งเล็กหนูเอาครึ่งใหญ่อะ
ครับ โอ้โห
หนูหักเองพี่
เอาแล้วไงในเมื่อมึงไม่
แบ่ง
เออ
เลิกกูมึง
แบ่งลงตัว
มึงก็
ใช่ใช่
ท้ายกูไม่เลิกด้วย
มึงพากูเล่นไปอีก
เพราะฉะนั้นกูต้องทำโทษมึงโดยที่ว่ามึงเอาครึ่งเล็กไป
เอ อเพราะ มึงเล็กแล้วกูอ่ะ
ครึ่งใหญ่
ใช่ เมื่อเขาได้ครึ่งเล็กคือหนูไม่พอใจไงพี่ หนูก็ต้องหักเองใช่
เป็นการที่
อืม
เขาเรียกว่าเป็นการที่แบบแก้แค้นได้สะสมมาก
แก้แค้น
ใช่ไหม
ใช่ค่ะคือหันมาดูดด้วยกันเลยค่ะพี่
อืม หลอดเดียวกัน
ครับ
ชน
เลย
ไม่ค่ะคนละคนละเรือเลยค่ะ
คนละเรือคนละคนละ
คนละเรือ คนละลำเลย
อ่ะครับครับและและและ
ใช่ แล้วก็ ก็เล่นมาค่ะก็คือหันหน้าชนกันครั้งนั้นอะครั้งสุดท้ายที่ว่าเลิกเล่นครั้งนั้นครั้งสุดท้ายอะค่ะพี่แล้วก็เลิกเลย
อืมเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าอะไร
พอดูดเสร็จเหมือนแบบว่าเราโดนไปเยอะเหมือนแบบเราไปดูดดูดเยอะจัดอะพี่อาการของหนูเวลาดีดน้องก็ไม่มีอะไรหรอกพี่มีแบบช่วงแกะหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
แต่ท่าเนี้ยเหรอ
ชอบดึงผมในทำนองเนี้ยพี่
อืม
ครับ
ไม่พอใจหน่อยก็กรีดแขนตัวเองในทำนองเนี้ยค่ะคน
โค้ก
กรีดแขนตัวเองด้วย
เล่นอะ
โอ้โหกี่เงี้ยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ใช่
ตอนนี้ซอฟเฟิร์นอายุเท่าไหร่นะ
ตอนนี้ยี่สิบหกแล้วค่ะ
อืมยี่สิบหกกันเนาะตอนตอนนี้คือเลิกได้แล้วใช่ไหมฮะ
โอ้ย
เลิกได้แล้วค่ะกลับมาอยู่ที่บ้านของแฟนนะคะที่ระยอง
อ่ะ
โอ้ยอยู่ระยอง
แถว
อืมอยู่
ที่ไหน
ไหนแถวไหนแถวไหนแถวไหน
ระยองแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
แถวไหน
แถวไหนฮะแถวไหนฮะ
วังจันทร์ที่ป่ายุบในอะค่ะ
อือหือแถวบ้านไอ้จอกเปล่า
แถวบ้าน
ไอ้จอกเปล่าถามนะ
อ๋อแถวบ้านจอบเหรอรู้จักจอบไหมฮะ
วังจันทร์
อยู่แถวไหนอะคะพี่
วังจันทร์
วังจันทร์
ท่า
บ้านหนูอยู่ป่ายุบในเลยค่ะ
ท่าเสาอ่ะ
อ๋อถ้าเสาก็อยู่ใกล้ๆหนูเลยค่ะ
อ่าไอ้จอกอ่ะรู้จักป่ะ
อืม
ต้องเห็นหน้าค่ะพี่
ไอ้จอกไอ้จิบที่ซุ้มมือปืนของเขาอ่ะที่ข้างหลังรถไม่เขียน
อืม
อืม
เทวดาท่าเสาอ่ะ
ต้องเห็นหน้าเขาอะค่ะ
เหรออ๋อไม่เห็นแล้วมันเข้าคุกไปอีกแล้ว
เพราะหนูก็ทำงานด้วยใช่ ไม่ค่อยได้ไปยุ่งสุงสิงกับใครเลยค่ะเดี๋ยวนี้คือตัดออกทุกอย่างอะค่ะพี่แค่เห็นก็ยังเกลียดแล้วค่ะทุกวันเนี้ย
อ่ะ ดี ดีแล้วดีแล้วเลิกได้อืม
โอ้ แล้วเมื่อกี้เห็นบอกอะไรนะทีมงานบอกว่าอะไรนะหนูหนูหนูคือหนูแปลกๆตรงหนูหนูความคิดแปลกๆหน่อยนะคืออะไรนะที่บอกว่าอยากได้ feel moment อะไรนะ ใช่ไหมที่น้องบอกทีมงานมา มันเป็นยังไงซอฟเฟิร์นเล่าอารมณ์นี้หน่อยที่บอกว่าอยากจะได้ feel แบบคลิปอะไรเห็นแบบว่าทำคลิปไปรับคนข้างในอะไรอ่ะ
อ๋อก็คือเหมือนเคยมีแบบประสบการณ์ครั้งหนึ่งอะค่ะที่ว่าแบบแฟนติดคุกอย่างเงี้ยแล้วเราก็รอเนาะ
อ่าอ่าอันนี้มีมีมีภาพขึ้นคือ feel แบบนี้ใช่ไหม
รอวันที่เขาออกมาค่ะพี่แล้วหนูก็ไปรับเขาหน้าเรือนจำ
feel แบบแบบเนี่ยเหรอไปรับ เขาที่หน้าเรือนจำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ ไปหน้าไปรับอยู่หน้าเรือนจำอะค่ะ
คือหนูอยากมี feel แบบนี้
ใช่หนูอยากมี feel แบบนั้น
เฮ้ยเพราะอะไรอ่ะ
อืม
เพราะอะไรเหรอหนูหนูตอบไม่ได้อะพี่แต่
โอ้โหแล้วตอน
อ๋อแสดงว่าแฟนมัน
รู้แค่ว่า หนูชอบ feel
ไม่ใช่
เกมเลย
นั้น แล้วหนูก็
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว
หรอ
ชอบผู้ชายแบบสักลายเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ คือแฟนหนูอยู่ข้างในไหมตอนเนี้ย
ๆคือตอนนี้ไม่แล้วค่ะอันนั้นคือคนเก่าที่หมายถึงคนคนที่ว่าติดคุกอะคือคนเก่าค่ะ
อ๋อไม่อยู่ ครับ
อ๋ออย่าไปรับข้างใน
ใช่
แต่หนูพอหนูไปดูคลิปพวกนี้มาหนูก็เลยอยากจะมี feel ไปรับแฟนหน้าเรือนจำถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่หนูชอบผู้ชายสักลายเยอะๆอะค่ะเหมือน
เฮ้ยโค
อย่างเงี้ยเฮ้ย
พี่หนูอะค่ะ
เฮ้ยโห
เฮ้ย เหมือนพี่หนูเลยค่ะ
โอ้โหย
จริงไหมเนี่ย
เตรียมเตรียมเป็นผู้ใหญ่ได้นะ
โอ้
หนู
เป็นผู้ใหญ่พาไปสู่ขอ
โห
หนูไม่เช็คก่อนเหรอว่าลายมันสวยหรือมันสกปรก
เลยครับ
อะไรนะคะ
เช็คดูก่อนว่าหนูว่าลายสักหรือลายสกปรก
โอ้โห โอ้โห
บางที
ดูพี่พูดอะไรอ่ะ
มันอาจจะสักปิดว่ามันไม่อาบน้ำก็ได้หนูเอ้ย
โอ้โห
นะ
ผู้หญิงเขาสายนี่ผมอ่ะซอเขาสายนี่
อ่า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 คนดีคนดี
โอ้
ผมอ่ะคน
คนดี
ซอฟเฟอร์ของศาสตร์ชอบแบบพี่หนู
ดีแล้ว โอ้โห แบบนี้แบบพี่เหรอ
ไม่ใช่คืออะไรเนี่ยคือคือแต่มันก็นะอยากจะมี feel ตรงนั้นใช่ไหม
จำได้นะเพชรเกษมหกเก้านะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวอ๋อถ้าอยากมี feel นั้นใช่ไหมก็ไม่เป็นไรชอบพี่หนูใช่ไหม มึงมอบไปอีกรอบมอบไปอีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
แล้วมึงก็ทำให้น้องเขาสมความตั้งใจ
ไม่ใช่เราทำเป็นคอนเทนต์ได้ไหมแบบว่าพี่เพิ่งปล่อยมาแบบเนี้ยแล้วน้องก็ไปรับได้ไหม
ได้พี่
ได้
เออโอ้ย
เออโอเคไม่ต้องเข้าไปใหม่นะ
แน่ ไม่ต้องเข้าไปใหม่นะ
พี่พี่จะหันหลังกลับไปอีกเหรอ
ไม่ใช่เพราะพี่เพิ่ง
อ้าวอ้าว
อ้าวก็เพื่อทำเพื่อทำให้น้องแบบว่า
เข้าแล้ว ทำคอนเทนต์ไง
อ้าวมี
ทำให้น้องสมความแบบว่า
แล้วให้เออทำความฝันน้อง
อ๋อ ได้
เออทำความฝันน้อยเป็นจริงไง
อ่ะ
ได้
คือไปยืนรับ
เออ ไปยืนรับ
แล้วหนูบอกว่าหนูชอบพี่หนูใช่ไหมเดี๋ยวพี่ก็ให้พี่หนูไปมอบอีกทีนึง
ใช่ค่ะ
ไม่มอบเด็กโคก
อ๋อ
คอนเทนต์เฉย
คอนเทนต์คอนเทนต์
กูเพิ่งออกมาสามเดือนเองเพื่อนโอ้โหสามเดือนเต็มวันเนี้ย
ดีนะเขาชอบมึงอ่ะ
เออ
เขาชอบ
ดีไม่ชอบพี่สันติ
ก็คือที่หนูชอบ feel นั้นอ่ะก็คือแบบหนูอยากให้แบบ ให้โอกาสคนในคุกอะเนาะพี่แบบออกมาแบบ
ใช่ถูกต้องที่โชคทำอยู่
คือคือแบบเจอคนที่เขารับเขาได้อะไรทำนองเนี้ยค่ะ
อืม
อืม
พี่ คือหนูไม่เคยรังเกียจเลยนะพี่หนู
อืม
อืม
ชอบผู้ชายที่อันนี้หนูพูดหยาบๆเนาะชอบผู้ชายที่เหี้ยหนูไม่ชอบผู้ชาย
อืม
โอ้
ดีค่ะ
เหมาะ
ยอ่ะ
อ่าโอ้
กูเฮี้ยเลยอ่ะโคก
ไม่ใช่ไอ้ไอ้หนูหนูหนูชอบคนผิดแล้วนี่ไม่ใช่เฮีย
เป็นไงพี่
แต่เฮียเรียกพี่ นี่เป็นพี่ของเฮียอีกที นะหนูจริงนี่เป็นพี่ของเฮียหนู
พี่ชายพี่อีกทีนึง
โคตรปั่น
พี่ชายเฮียอีกที
โคตรปั่นเลยเทปนี้โคตรปั่น
เอ้า เอ้าเฮียเรียกพี่อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะน้องเฟิร์น
คือที่หนูชอบคือที่หนูชอบมาก็คือพี่ชายหนูอะค่ะที่ว่าติดอยู่บางขวางเนาะเขาก็แบบหนูเคยเห็นเขาไปเยี่ยมแบบญาติใกล้ชิดอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ไปด้วย
นะ ครับ
คือข้างความรู้สึกหนูมันแบบ หนูชอบแบบเนี้ยค่ะพี่แล้วแบบ
อบอุ่นอบอุ่นนะ
พี่หนูเข้าไปนี่แบบไม่มีลายเลยนะพอออกจากบางขวางมานี่คือลายแบบเต็มตัวเลยค่ะ
อืม
อืม
ใช่
โหยหนูมันรีบออกมาก่อนนะไม่งั้นนะถ้าพี่มาเจอซอฟเฟิร์นก่อนนะพี่จะพี่จะบอกพี่จะบอกเรือนจำว่าอย่าไม่ต้องปล่อยวันลงวันรถหนูไม่ต้องเอา
เฮ้ยย้อนได้โค้ก เฮ้ยไม่ได้เอาดิเอาไพ่เอาดิ
เออเออ
โอ้โห
เอาใช่ไหม
จริง
ไม่เป็นไรซอฟเฟิร์นแต่แต่พี่ว่า
เอา
feel นั้นน่ะเราเราไม่ต้องไปไปไปรีบค้นค้นขวายหรือไปไขว่คว้าหามันนะคอนเทนต์แบบนั้นนะเอาเอาเอาอย่าไปมีเลยดีกว่านะรอดูแบบนี้เรายิ้มไป
อืม
ใช่
อวยพรให้คนอื่นเขาไปเนาะ
ทุกวันนี้แค่ดูใน TikTok ก็ร้องไห้แล้วพี่บอกตรงๆใช่
โอเค ดีแต่ทีนี้ ซอฟเฟิร์นเดี๋ยวพี่สรุปเรื่องซอฟเฟิร์นหน่อยเพราะว่าบางทีน้องๆได้ดูได้ดูไลฟ์สดนี้อยู่นะพี่ขอย้อนไปนิดนึงในการที่การกระทำของซอฟเฟิร์นนะครับตอนที่ไป
ค่ะ
ฉุดกระชากลากหัวของแม่นะครับแล้วก็ทำร้ายร่างกายแม่เนาะซึ่งซอฟเฟิร์น
ค่ะ
เล่ามาซึ่งทางรายการเราก็ไม่รู้ว่าจะเล่าเรื่องนี้เนาะแล้วก็ คือเป็นการเล่าที่สะท้อนให้ให้น้องๆหลายหลายๆคนที่ดูอยู่นะครับว่าใช่การที่ใช้สิ่งเสพติดเนี่ยนะครับถ้าคุณใช้มันเกินขนาดหรือใช้กันแบบว่ามันไม่ลืมหูลืมตาเนี่ย
สะท้อนสังคม ควบคุมตัวเองไม่ได้
ควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยมันก็จะเกิดผลร้ายผล
ใช่ค่ะ
ผลร้าย
ร้ายและผลเสียแบบนี้ไม่ได้ว่าแค่ตัวเองอย่างเดียวนะคนทั้งครอบครัว
ใช่ค่ะ
ใช่
คนใกล้ชิดใช่ไหมพี่สันติ
รอบข้างใช่
และที่สำคัญ
คน
ใช่
เลย
รอบข้าง
พ่อแม่
พ่อแม่เนี่ยคือคือต้องบอกว่าใครติดขนาดแบบซอฟเฟิร์นอย่างเงี้ยนะผมว่าเชื่อไม่ได้ซอฟเฟิร์นอย่างเดียวหรอกแต่ที่ซอฟเฟิร์นเนี่ยผมต้องขอขอบคุณซอฟเฟิร์นมากกล้าเปิดเผย
กล้าเปิดเผย
ค่ะ
อืม
โดยที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มองว่าใครจะมองกูยังไงแต่สิ่งที่กูทำผิดไปแล้วกูอยากจะมาพูดให้เตือนให้น้องๆทุกคนเนี่ยอย่าทำเหมือนกู
ใช่
ถูกไหม
ใช่
ถูก
ใช่
ค่ะใช่ค่ะ
ไหมซอฟเฟิร์นถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมขอขอบคุณซอฟเฟิร์นมากและน้องๆที่ดูอยู่อย่าทำตามนะครับนะอันนี้เป็นต้องบอกว่าประสบการณ์ซอฟเฟิร์นต้องบอกว่า
ใช่ค่ะ มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีค่ะ
ไม่ดีนี่ซอฟเฟิร์นเขาบอกว่า
ไม่ดี
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างเรื่องแล้วเล่าอ่ะนะครับอาจจะดูร้ายแรงนะครับแต่เป็นประสบการณ์ที่เขาผ่านมาแล้วและทุกวันนี้เขาสำนึก
นานแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้ว
สำนึกแล้วกลับตัวแล้ว
นะครับ ขอบคุณซอฟเฟิร์นมาก
ใช่ค่ะตอนนี้กลับตัวแล้วค่ะ
เอางี้ผมขอ เดี๋ยวซอฟเฟิร์นติดต่อทีมงานติดต่อซอฟเฟิร์นไว้หน่อยนะเดี๋ยวผมจะให้รางวัลซอฟเฟิร์นหน่อยนะครับเป็นคุณความประทับใจเป็นเสื้อกาลครั้งหนึ่งสักหนึ่งตัวนะครับซอฟเฟิร์น
ขอเบอร์เหรอ โอ้โห เอาไปทำอะไร
พี่หนูต้องให้หนูด้วยนะคะเพราะ
โอ้พี่หนูโอ้
อ้าว
ว่าหนูชอบพี่หนู
โหเจ้าของพี่หนูอย่างเดียวเลย
พี่หนูต้องให้หนูด้วยนะคะ
โอ้โห
มันจะไปยากอะไรใส่เบอร์ไหน
แทนแทนแทนแท
ใส่เดี๋ยวโค้กน้อง
นแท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 น
พี่จะเอาเบอร์ไหนเบอร์เบอร์ห้องหนูหรือว่าอะไร
นึกอย่า
แน่
<laughs> ไม่ใช่ตัวเราขนาดไหน
มึงจะเขินนี่มึงจะหน้าแดงเอาไอ้หนูหน้าแดง
เออ
เกิดได้
เดี๋ยว
ไอ้หนูหน้าแดงเฮ้ยซอฟเฟิร์น
ดู
ซอฟเฟิร์นแม่งมามาแรงว่ะเฮ้ยไอ้หนูหน้าแดง
ค่ะ
เขิน
ใครๆก็รู้จักหนูพี่เพชรเกษมอะ
ใช่เหรอ
เอาเพชรเกษมใครรู้จักหนู
เฮ้ย
หก
อ้าว
ใช่ยิ่งยิ่งในยิ่งในหมู่บ้านเศรษฐกิจอะตรงวงเวียนอู่ทองอะพี่เนี่ยคน
สิบเก้าเหรอ
เป็นไง
เมาที่ว่าชอบนอนแถวนั้นอะ โดนหนูทำร้ายร่างกายมาเยอะแล้วนะ
ฮะ โอ
เหรอ
้
โอ้ยอ้าว
ย
หมู่บ้านเศรษฐกิจเหรอ
ไม่ได้แบบว่าชกต่อยหรืออะไรแบบนั้นนะเหมือนแบบคนเมาอ่ะพี่แล้วนอนอยู่เงี้ยเนาะแต่ช่วงนั้นเราก็แบบเสเพอะเที่ยวไปทั่วอะไรแบบเนี้ยเจอเขานอนอยู่เงี้ยเราดูดบุหรี่เสร็จเราเขี่ยบุหรี่ขี้ใส่เขาถุยน้ำลายใส่เขาใส่หัวเขาเลยนะ
แม่ง
แต่ก่อนหนูเป็นอย่างนี้จริงๆพี่
พี่ตามหามานานแล้วคนที่เหมาะสมกับเพื่อนพี่ทุกอนูเลยทุกสิ่งทุกอย่างแต่ก่อนหนูก็เป็นอย่างเงี้ยคนเมาเดินผ่านเด็กขี่แถวบ้านแม่งมานี่ได้หลายตังค์เอารถไปไม่ไม่เดินกลับไป
ใช่ใช่ค่ะ
แบบหนูเลย
อยู่หน้าเดอะมอลล์อ่ะหน้าเดอะมอลล์บางแคหนูก็เป็นเหมือนกันค่ะ
คือ มันเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าพรหมลิขิต ที่มาเจอกัน
อืมโอ้ยออกรายการดี
นี่มึงเป็นร้านชงกาแฟหรือชงอะไรเนี่ย
จริง
ไม่โชก ใช่บางทีนะเขาทำแบบ
เดี๋ยว
แล้วยังไงน้องเขายังไงพี่หนู
วันนี้ก็เดี๋ยวก็เอาเสื้อให้น้องเขาตัวหนึ่ง
อ่ะอ่ะโอเค
เสื้อมึงตัวหนึ่งเสื้อกูตัว
อ่า
เดี๋ยว
หนึ่งเสื้อ
จบ
ซอ
พี่ตัวหนึ่ง
แล้วก็ลายเซ็นพี่สันติให้หนูด้วยนะคะ
อ่า
เสื้อพี่ตัวหนึ่ง
เอาลายเซ็นพี่สันอะไรนะ
เอาลายเซ็นพี่สันติด้วยค่ะ
เอาลายเซ็นเสื้อพี่สันติด้วย
เอาตัวที่พี่เขาใส่อยู่เหรอ
เอาลายเซ็นค่ะลายเซ็นอย่างเดียว
อ๋อลาย
อ๋อ
ค่ะพี่
เซ็น
ลายเซ็นอย่างเดียวพี่
มึงฟังดีๆพี่สันติกูกูอะไรขับ
ใช่ค่ะ
เออหนูเดี๋ยวถามหน่อยว่าชอบเออหนูก็ตรงไหนอ่ะลูก
ชอบที่เขาสักลายเยอะค่ะ
จากอะไรเยอะแต่แต่หนูเช็คยังว่าตอนเขาติดอยู่ข้างในเป็นเมียใครบ้าง
อืม
น่าจะ
หนูเช็คแล้วยัง
น่าจะสายเหลืองหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่ะ หนูหนูเช็คก่อนลูก
ให้หนูเป็นอะไรนะ
เดี๋ยว
หรือว่า
เดี๋ยวได้ฮะ
สายเหลือง
หรือหรือ
เป็น
แล้ว
ว่าพี่หนูเขาสาวเยอะ
เป็นเป็นเมียใครเขาบ้างเปล่า
ตอนหนูอยู่ในเป็นเมียใครบ้าง
เมียหนูเป็นเมียใครบ้างหนูเช็คก่อน
ไม่พี่หนูพี่หนูสาวเยอะหรือเปล่า
เจอซอฟเฟิร์นเปิดหัวเจอพี่สันติเปิดหัว
เพราะอยู่เพราะอยู่เขาอยู่ซอยมากับอา อาอาก็อยากเปิดขายไม่อยากขายมาหรอกแต่ก็ไม่อยากให้หนูผิดหวังไง เข้าใจไหม อ่า
หนูน่าจะผิดหวังตั้งแต่พี่สันติเล่าแล้วอะค่ะ
อ่ะ
อันนี้หยอกใช่ไหมพี่พี่หยอกผมใช่ไหมหยอกน้องใช่ไหม
ฮะ อ่ะอย่าเล่นอย่าเล่นไม่จริงๆไม่เป็นอย่างนั้น
อย่าอย่าอย่าเล่นเหรอ
จริงๆงั้นมันไม่เคยมีผัวหรอกคนเดียวนะ
มีกี่คนพี่
อ่ะไม่รู้อาอธิบายให้ให้เขาฟังดิ
อย่าเล่นตอนนี้ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวอนาคตอาจจะเป็นจริงก็ได้ค่ะพี่อ่ะพี่
อ่าไม่มี
โอ้สุด
พี่พี่โคก
อนาคตมีอนาคต
ยอด
แต่ว่าของจริง
อาจจะไปเจอหนูอยู่กับพี่หนูก็ได้
สุดยอดเลยขอบคุณมาก
ใครจะไปรู้
เฮ้ยไป
ครับซอฟเฟิร์น
ระยองใกล้บ้านกูด้วย
ซอฟเฟิร์นขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
อยู่ใกล้กัน
ได้ค่ะพี่โคกเดี๋ยวหนู
โอเค
เฮ้ยแล้วเอาเสื้อไงอ่ะ
จะติดตามทุกรายการเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อทีมงานเดี๋ยวทีมงานติดต่อไปซอฟเฟิร์น
ไม่ใช่แล้วเบอร์เบอร์ไหนใส่เสื้อเบอร์อะไรไซส์ไหน
นี่มึงจะเอาจริงๆใช่ไหมไม่ได้สู่ของการการรายการการอะไร
ไม่ใช่เขาขอเสื้อกู
อ๋อ
อ่า
แล้วถ้ากูส่งไปผิดไซส์อ่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
แบบที่ส่งให้มึง
หนูส่งไปให้
ซอฟ
อ่ะ
ในเพจของพี่โคกเลยค่ะ
เฟิร์นขอเบอร์ให้พี่หนูหน่อยฮะมึงก็ขอเบอร์มึงจะขอเบอร์น้องเขาใช่ไหม
ไม่ใช่กูก็ขอเบอร์
มึงก็พูดตรงๆเออ
เบอร์เสื้อ
ขอเบอร์น้องเขาเดี๋ยวไปคุยกัน
แต่ถ้าเบอร์โทรก็ได้
อ่าโอเคเนี่ยเราก็ดีใจด้วยไลฟ์นี้พี่หนูก็จะมีแฟนแล้วนะครับอ่ะโอเคซอฟเฟิร์นเดี๋ยวเราวันไหนมีเรื่องอะไรที่เอ่ออยากจะเล่าหรือประสบการณ์ที่ใกล้ใกล้ใกล้ตัวได้มาเล่าก็เชิญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แบ่งปันกันไป
ยินดีค่ะพี่หนูยินดีค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับผมซอฟเฟิร์นสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
โอ้โหไอ้หนูแม่งมองเข้าตาได้ไงวะ
โอ้ย
โอ้พี่ผมหล่อแล้วเนี่ยจริงเนี่ย
คือ ผมฟังซอฟเฟิร์นเล่ามาเนี่ย
ขนาดวันนี้ผมไม่ไปตัดผมนะ
นะ
เป็นเรื่องที่แบบว่า
ถ้าผมตัดผมมาหล่อกว่านี้อีกนะ
โอ้โห
จริง
ไอ้หนูเอ้ย
สุดยอด
นี่มันตาถึงจริงวะ
จริงนะผมตัดผมมาผมหล่อกว่านี้นะ